อย่างแรกเลยนะคะก็ด้วยความเคารพต่อกระบวนการยุติธรรมนะคะดิฉันขอน้อมรับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ แต่ว่าในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะคะก็ขอยืนยันค่ะว่าขอยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะคะความตั้งใจอย่างแท้จริงที่ตั้งใจจะทำเพื่อประเทศตลอดมาไม่ว่าบทสนทนานั้นที่เป็นคลิปเสียงออกไปดิฉันเองไม่ได้ขออะไรเพื่อเป็นประโยชน์ของตัวดิฉันเองเลยนะคะก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนอีกครั้งว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่ดิฉันยึดมั่นเสมอนั่นก็คือชีวิตของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นทหารเป็นพลเรือนดิฉันตั้งใจจริงๆนะคะด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นว่าจะทำอย่างไรเพื่อรักษาชีวิตเขาเหล่านั้นไว้ให้ได้นะคะคลิปนี้ก็เกิดขึ้นก่อนการประทะที่รุนแรงในวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะก็ขอยืนยันเรื่องนี้อีกครั้งเพราะเป็นเรื่องที่ตั้งใจจะสื่อสารจริงๆก็คำตัดสินของศาลในวันนี้นะคะก็เป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างฉับพลันนะคะเราก็ต้องมาช่วยกันค่ะทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลเองฝ่ายค้านประชาชนเองทุกๆคนก็ต้องมารวมใจกันค่ะสร้างเสถียรภาพทางการเมืองของเราให้กลับมาเข้มแข็งให้ได้ให้ไม่มีจุดเปลี่ยนอย่างฉับพลันเช่นนี้แล้วก็แน่นอนค่ะดิฉันเองในฐานะคนไทยคนหนึ่งดิฉันต้องขอขอบพระคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านที่ได้ให้โอกาสดิฉันทำงานเพื่อประเทศชาติมาเกือบหนึ่งปีเต็มดิฉันมีความภาคภูมิใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ได้ทำเพื่อประเทศชาตินำประสบการณ์นำความตั้งใจมาเพื่อจะพัฒนา